เอ๊ะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากวันนั้น
ตั้งแต่วันนี้นายคือผู้ดูแลฉันนะ
ฝากตัวด้วย ชื่อของเธอคือจอห์นเหรอ
โจเซ่อะ
โจเซ่จะให้ผมทำงานที่บ้านหลังนี้เหรอครับ
งานคือทำตามที่คุมิโกะต้องการ ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ ไปหาใบ clover สี่แฉกมาซะ
เธอเป็นคนที่เอาแต่ใจ
ถ้าเห็นฉันจะด่านาย
เฮ้ย เป็นคนชอบอวดเก่ง
เป็นคนนอกก็กลับไปซะ
ขี้หงุดหงิดใหญ่นั่นน่าหงุดหงิดชะมัดเลย แต่ว่า
พาฉันไปที่ทะเลนะ
ใหญ่นั่นอยู่ตัวคนเดียว
นายโชคดีจังนะที่ได้ไปที่ที่อยากไปนะข้างนอกมีแต่อะไรที่น่ากลัวทั้งนั้นการที่คำขอร้องเป็นจริงคงเป็นเรื่องงมงายสินะ
คำขอร้อง อยากพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่เหรอ
เป็นแค่ผู้ดูแลแท้ๆอวดดีจริง
ฤดูร้อนตอนอายุ 22 ปีเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวนะ
ตั้งใจและพยายามมาตลอดเพื่อความฝันค่ะ
ความฝันก็คือความฝัน ความจริงก็คือความจริง
ฉันไม่อยากพยายามอะไรอีกแล้วล่ะ
ถ้าชอบก็อย่ายอมแพ้สิ
ทำไมฉันจะต้องฟังที่นายพูดด้วย ฉันไม่มีเงินจะจ้างนายแล้ว นี่เป็นงานสุดท้ายของผู้ดูแล ฉันเอื้อมไปไม่ถึงแล้วไม่เคยเอื้อมถึง เธอเป็นตั้งแต่เกิด
ทำไมถึงทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ
อย่างแกจะไปเข้าใจอะไร นี่อาจจะเป็นโอกาสแรกและโอกาสสุดท้ายของฉันช่วยทำให้คุณซิเนโอเป็นอิสระด้วยค่ะขอร้องละช่วยทีค่ะ
ไม่ใช่เพื่อโจเซแต่ฉันอยากเป็นผู้ดูแลต่อไป ซื่อบื้อจริงๆเลยนะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ทั้งความฝันที่อยากปกป้อง
ฉันจะไม่ยอมแพ้
ทั้งความหลงไหล
ทุกอย่าง
ทั้งความรู้สึกที่มีต่อเธอ
ทั้งหมด
ทั้งความเจ็บปวดและน้ำตา ทุกๆอย่าง
ฉันมีความสุขจังขอบคุณนะ
Josee the Tiger and the Fish
That snowy winter night, with you sitting by firelight.